สวัสดีครับ สวัสดีอีกครั้งครับเพื่อนๆ วันนี้ผมอยู่ที่จังหวัดหนองคาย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  วันนี้นะครับ ผมจะพาเพื่อนๆไปชมอีกเส้นทางหนึ่ง ที่บอกเลยว่าเส้นทางนี้ตั้งแต่เกิดมาผมยังไม่เคยไปนะครับนี่เป็นครั้งแรกที่ผมจะได้พาเพื่อนๆชมเส้นทางนี้นะครับ ก็คือเส้นทางที่เลียบแม่น้ำโขงนะครับ ระหว่างจังหวัดหนองคายไปจังหวัดบึงกาฬนะครับ ซึ่งแต่ก่อนบึงกาฬเนี่ยเป็นแค่อำเภอหนึ่งของจังหวัดหนองคายนะครับเพื่อนๆแต่ปัจจุบันเนี่ยได้เป็นจังหวัดบึงกาฬแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปชมเส้นทางนี้ครับ ไปชมพร้อมกันครับ กลับมาอีกแล้วนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้นะครับ ผมกลับมาสู่เส้นทางหมายเลข 212 นะครับเพื่อนๆ แต่วันนี้นะครับ ผมจะพาเพื่อนๆชมเส้นทางนี้เป็นครั้งแรกของผมเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะพาเพื่อนๆชมเส้นทางนี้ไปพร้อมๆกันนะครับ ก็คือเส้นทางจากจังหวัดหนองคายนะครับ ไปจังหวัดบึงกาฬนะครับ ด้วยหมายเลขถนน 212 นะครับ เป็นเส้นทางเลียบแม่น้ำโขงนะครับ ตลอดเส้นทางนะครับ จนถึงจังหวัดบึงกาฬ ไปดูกันว่า เส้นทางช่วงนี้นะครับ จะสวยหรือเปล่า และมีจุดตรงไหนที่น่าสนใจบ้าง เดี๋ยวไปชมพร้อมกัน ครั้งแรกในชีวิตผมนะครับ เข้ามาสู่เส้นทางนะครับ ช่วงแรกนะครับที่เราออกจากตัวจังหวัดหนองคายนะครับ ตามข้อมูลนะครับ จังหวัดหนองคายไปจังหวัดบึงกาฬนะครับ มีระยะทางอยู่ประมาณ 130ถึง140 กิโลเมตรนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆนะครับ เริ่มออกสตาร์ทจากจุดไหนนะครับ อยู่ประมาณความยาวของเส้นทางมัน 130ถึง140 กิโลเมตรนะครับ เมื่อแต่ก่อนเนี่ย บึงกาฬเป็นอำเภอบึงกาฬนะครับ ขึ้นตรงกับจังหวัดหนองคาย แต่ด้วยพื้นที่ที่เขาอยู่ไกลกับหนองคายมากๆนะครับ ก็เลยเป็นจังหวัดน้องใหม่ ที่ถูก แต่งตั้งขึ้นมาเป็นจังหวัดบึงกาฬนะครับ ซึ่ง จังหวัดบึงกาฬก็เป็นจังหวัดที่มีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะมากครับ ผมตั้งใจว่าตอนแรกตั้งใจว่าจะพักที่บึงกาฬด้วยนะครับ เพื่อจะพาเพื่อนๆท่องเที่ยวแต่ว่า พอดีเราหาข้อมูลเรื่องการท่องเที่ยวบึงกาฬนะครับ มีพื้นที่หลาย ๆ พื้นที่นะครับ ที่เป็นพื้นที่ไฮไลท์จุดท่องเที่ยวไฮไลท์นะครับ ตอนนี้เขายังปิดอยู่นะครับ เนื่องจากสถานการณ์โควิดเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเรามาชมเส้นทางนี้กันว่า เส้นทางของ หนองคายบึงกาฬจะเป็นยังไงนะครับ เพราะว่าผมก็มาครั้งแรกเหมือนกันครับเพื่อนๆ เดี๋ยวไปชมพร้อมกันนะครับ ตอนนี้นะครับ ออกจากตัวเมือง ของ จังหวัดหนองคายมานะครับ สิ่งแรกที่เรายังเห็นอยู่ก็คือฝั่งซ้ายมือนะครับก็คือเลนจักรยานนะครับโหเลนจักรยานที่นี่ยาวมากนะครับ ผมว่าเราขับออกมานานมากแล้ว แต่ว่าเราก็ยังเห็นเลนจักรยานอยู่ซ้ายมือนะครับ ตอนนี้ผมใช้เส้นทาง 3040 นะครับ ก็คือเส้นทางที่วิ่งเลียบ กับ ริมโขงนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าถ้าเราไปใช้เส้นทางหลัก 212 นะครับ เราเดินทางเร็วกว่าก็จริง แต่ว่าจะไม่ใช่เส้นที่เลียบริมแม่น้ำโขงนะครับ ผมเลยเลือกที่จะเดินทางเส้น 3040 นะครับ เพื่อวิ่งเลียบแม่น้ำโขง แต่ว่าจุดตรงนี้นะครับของ เส้นทางไปจังหวัดบึงกาฬก็ ถนนเลียบแม่น้ำจริง ๆ แต่ว่า ผมรู้สึกว่าเขาห่างจากตัวแม่น้ำเยอะนะครับ จะไม่ค่อยเห็นวิวแม่น้ำเท่าไหร่นะครับ แต่คงมีบางช่วงที่ได้เห็นวิวแม่น้ำนะครับเพื่อนๆก็ เราก็ดูกันต่อไปนะครับ เพราะว่าผมก็มาครั้งแรก ไม่รู้จะพาเพื่อนๆดูไฮไลท์ตรงไหนเลย แต่ว่าก็ตื่นเต้นดีครับ เพราะว่าเป็นเส้นทางที่ ไม่เคยมาเลยครับ ปีนี้อายุเข้าเลข 4ก็ นี่แหละครับ ครั้งแรกในชีวิตเลย ตื่นเต้นดีครับกับเส้นทางใหม่ๆ จากตรงนี้นะครับ 3040 นะครับเพื่อนๆ ที่ผมพาเพื่อนๆวิ่งมาเลียบ ริมแม่น้ำโขงนะครับ ก็ เราจะเห็นแต่ต้นไม้กับบ้านคนที่เป็นวิถีชาวบ้านเล็กๆน้อยๆนะครับ เราแทบมองไม่เห็นวิวแม่น้ำโขงเลยครับ แต่ตอนนี้เรากำลังจะวิ่งกลับไปเชื่อมต่อนะครับ ถนนหมายเลข 212 นะครับ ซึ่ง 212 ช่วงนี้นะครับ นี่ครับเลี้ยวซ้ายครับ ไปอำเภอโพนพิสัย ถนนหมายเลข 212 ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่วิ่งเลาะกับ ตะเข็บชายแดนเหมือนกันนะครับ หรือว่าเลาะริมแม่น้ำโขงเหมือนกันนะครับ ซึ่งถ้าดูใน Google Map ณ เวลานี้นะครับ แม่น้ำโขงก็ไม่ได้อยู่ไกลเรานะครับเพื่อนๆ แต่เพียงแต่ว่าต้นไม้ขนาดใหญ่เนี่ย แล้วก็ พุ่มไม้ขนาดใหญ่ด้านซ้ายมือนะครับเขาจะบังวิวแม่น้ำโขงนะครับ เดี๋ยวถ้ามุมไหนที่สวยๆผมก็จะเก็บ วิวแม่น้ำมาฝากเพื่อนๆนะครับ พอเราเข้ามาถึงตัวอำเภอโพนพิสัยนะครับ โอ้โหสิ่งที่แบบ ผมว่าอลังการก็เป็นอำเภอใหญ่นะครับ เพื่อนๆ มีปั๊มน้ำมันปั๊มโอ้หลายปั๊มเลยครับ แล้วก็มีสถานที่หลายๆสถานที่ที่ บ่งบอกถึงว่าเป็นอำเภอขนาดใหญ่เลยนะครับอำเภอโพนพิสัย แล้วก็เส้นทางถนนหนทางก็ยังคงเป็น4เลนนะครับ ซ้ายมือก็ยังเป็น แม่น้ำโขงปกติเลยนะครับเพื่อนๆเพียงแต่ว่า เราไม่สามารถมองเห็นแม่น้ำโขงได้นะครับ ยังไม่มีจุดที่ ตั้งแต่ขับผ่านมาจะมองเห็นแม่น้ำโขงชัดๆนะครับ เดี๋ยวต้องไปตามดูกันว่า ตลอดเส้นทางจะมีตรงไหนบ้างที่เป็นเส้นทางไฮไลท์นะครับ เนื่องจากถนนเส้นนี้เนี่ย เป็นถนน4เลนเลยครับเพื่อนๆ ขับสบายขับยาว หนองคายบึงกาฬน่าจะใช้เวลาไม่นานนะครับ สำหรับเส้นทางนะครับเพื่อนๆช่วงที่เป็นตรงนี้เนี่ยก็คืออำเภอรัตนวาปีนะครับ เส้นทางตรงนี้ ถ้าเป็นถนนเส้น212นะครับเขาจะห่างจากแม่น้ำโขงออกมาไกลพอสมควรนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆอยากชมวิวแม่น้ำโขงเพื่อนๆสามารถเลี้ยวซ้ายนะครับ เข้าไปที่ตัวหมู่บ้านนะครับเราวิ่งเลาะแม่น้ำโขงได้นะครับ แต่ว่าจะเข้าไปค่อนข้างลึกหน่อยนะครับเพื่อนๆแต่ว่ามีเส้นทางที่ใช้ชมวิวได้นะครับ แต่สำหรับเพื่อนๆที่เดินทางเส้นปกติ212ก็คือ ก็ยังขนานกับแม่น้ำโขงนะครับ เพียงแต่ว่าจะอยู่ห่างออกจากแม่น้ำโขงมามากพอสมควรนะครับ ด้านหน้านะครับ เป็นอำเภอปากคาดนะครับ บึงกาฬเหลืออีกแค่56 กิโลครับเพื่อนๆตอนนี้ ไปครับเดินทางไปชมพร้อมๆกัน ผมรู้สึกว่าการเดินทาง จากหนองคายมาบึงกาฬเนี่ย เส้นทางแบบสะดวกสบายสุดๆเลยครับ พอเรามาถึงตำบลปากคาดนะครับ เพื่อนๆ ผมก็เลยตัดสินใจเลี้ยวเข้ามาในตัวตำบลเขานะครับ เพราะว่า คิดว่า ตรงถนนเลียบแม่น้ำเนี่ย เราคงไม่ได้เจอวิวแม่น้ำโขงนะครับ ก็เลยตัดสินใจเลี้ยวซ้ายเข้ามาเพื่อวิ่งเลียบแม่น้ำนะครับ แต่ไม่รู้ว่า เราจะเห็นวิวขนาดไหนนะครับ เพราะว่า ผมก็เดาๆทาง คือตอนนี้เรามองเห็นแม่น้ำแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างบังแม่น้ำหมดเลยครับ แต่ไม่เป็นไรครับ เรายังคงมุ่งมั่น ที่จะเดินทางต่อไปนะครับ ริมแม่น้ำ นี่นะครับเพื่อนๆปกตินะครับ เราต้องวิ่งเส้น212ตรงนี้นะครับ เส้น212เส้นสีขาวตรงกลางจอเลยนะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมพาเพื่อนๆมาวิ่งเห็นจุดสีน้ำเงินไหมครับ คือจุดที่รถผมกำลังวิ่งอยู่นะครับ เพื่อจะตั้งใจ ที่จะวิ่งเลียบริมโขงเพื่อหาวิวแม่น้ำโขงของเส้นทางนี้ให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ ซึ่งเรามาครั้งแรกเราก็อยากชม ซึ่งเราอาจจะไม่ได้หาจุดที่ดีที่สุดให้เพื่อนชมสำหรับ EP นี้นะครับ แต่ว่าเราก็ตั้งใจที่เราจะ ขับชมเส้นทางโดยเฉพาะนะครับ เพราะฉะนั้นอาจจะมีจุดไหนที่เพื่อนๆแนะนำได้หรือคอมเมนต์เข้ามาบอกได้นะครับ เนื่องจากผมก็ไม่เคยมาเส้นทางนี้จริงๆนะครับ ก็อยากพาเพื่อนๆนี่ครับเลาะริมโขงตรงนี้เลยครับ นี่ครับที่เราอยู่ <laughs> แล้วเราก็จะตั้งใจจะริมโขงตรงนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้เส้นทางก็เริ่มแบบเป็นทางแบบ มีหลุมมีบ่อเยอะมากนะครับ เดี๋ยวผมจะเก็บภาพให้เพื่อนๆชมนะครับ นี่ครับคือเส้นทางที่เราเลือกที่จะวิ่งเข้ามา เพราะเราเห็นว่ามันเลาะริมแม่น้ำโขงนะครับ แต่ว่าเข้ามาก็ทางเล็กมาก เป็นทางหมู่บ้านที่ชาวบ้านใช้กันปกตินะครับ แล้วก็มีสภาพถนนที่ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ว่าวันนี้ขับรถกระบะมาครับเพื่อนๆไม่มีปัญหาสำหรับเส้นทางแบบนี้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าตอนนี้เรายังค้นหา แม่น้ำโขงจุดวิวสวยๆให้เพื่อนๆชมยังไม่ได้นะครับ หลังจากที่เราตัดสินใจเข้ามาในเส้นทางที่เราเปิด Google Map ให้เพื่อนๆดูนะครับ เราก็เลยรู้สึกว่าเราตัดสินใจพลาดมากครับ เพราะว่าเส้นทางเนี่ยเป็นหลุมเป็นบ่อตลอดเส้นทางเลยครับ แล้วก็ มันมีทั้งดินทั้งกรวดทั้งก้อนหิน แล้วก็ถนนแตกนะครับ โดยส่วนมากเลยครับเพื่อนๆ เนื่องจากช่วงนี้นะครับ ผมคิดว่าเขามีการพัฒนาช่วงตลิ่งนะครับ เพราะว่ามองไปที่ฝั่งซ้ายมือเนี่ย ช่วงตลิ่งริมแม่น้ำโขงนะครับ ก็มีรถบรรทุกวิ่งเข้าออกตลอดเวลานะครับขนทั้งดินทั้งหินนะครับ เข้าไป สงสัยมีการพัฒนาตลิ่งนะครับ ถนนเส้นนี้ก็เลยเต็มไปด้วยนะครับเต็มฝุ่นหินดินนะครับ ถือว่าพลาดมาก โอเคครับ เดี๋ยวเราหาทางออกไปจากถนนเส้นนี้ก่อนนะครับ เพื่อนๆ เพราะว่า ถนนเส้นนี้เล็กจริง ๆ ครับ เรายังคงมุ่งมั่นนะครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นใน Google Map นะครับ เรายังคงมุ่งมั่นที่จะวิ่งเลาะเลียบโขงนะครับ แต่ดูสภาพเส้นทางนะครับเพื่อนๆ โอ้โห สองข้างนะครับ ขวาก็เป็นนานะครับ ซ้ายก็เป็นบ้านคนสลับกับต้นไม้เป็นไร่เป็นสวนนะครับ เนี่ยครับ เราพยายามวิ่งแบบ เลียบโขงสุดๆแล้วนะครับ วันนี้ เนี่ยครับ เส้นทางยังเป็นแบบนี้ เรายังค้นหาจุดชมวิวไม่เจอครับเพื่อนๆ ไปครับ ไปต่อครับ เย้เราได้ดูวิวแม่น้ำโขงแล้วครับ เพื่อนๆตรงนี้นะครับ ก็เป็นที่โล่ง <laughs> เนี่ยครับ เราพิสูจน์แล้วว่าเราเดินทางเลาะริมแม่น้ำจริงๆนะครับเพื่อนๆ หลังจากที่เราพยายามจะหาทางออกจากถนนเส้นนี้นะครับเพื่อนๆ ถ้าดูจาก Google Map ก็น่าจะใกล้ความจริงแล้วครับ โหเราวนเข้ามาเสียเวลาเยอะมากเลยครับ เพราะว่าเราคิดว่า จะเป็นเส้นทางที่เป็นเลียบโขง ถึงแม้จะเป็นเส้นเล็กนะครับ เราก็คิดว่าการเข้ามาเนี่ย น่าจะมีวิวแม่น้ำโขงสวยๆให้เราได้ชมนะครับ แต่ว่า วันนี้เราพลาดมากครับเพื่อนๆ <laughs> ไม่เห็นแม่น้ำโขงเลยครับ แล้วก็ถนนก็เป็นถนนเล็กมากนะครับ พลาดมาก ตอนนี้เราน่าจะออกมา โอ้เจอถนนใหญ่แล้วครับเพื่อนๆเลี้ยวซ้ายบึงกาฬเจอแล้วครับ พอเรายิ่งเข้าใกล้จังหวัดบึงกาฬนะครับ สิ่งหนึ่งที่เราค้นหายังไม่เจอคือจุดชมวิวเหมือนกันนะครับ ก็ยังค้นหาไม่เจอ แต่ว่าตรงนี้นะครับ ถ้าดูใน Google Map ณเวลานี้ก็ยังเป็นเส้นที่เลียบแม่น้ำโขงอยู่เหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆ เพียงแต่ว่าเราจะมองไม่เห็นแม่น้ำโขงนะครับ ตอนนี้เหลืออีกประมาณ20กว่ากิโลเข้าถึงจังหวัดบึงกาฬนะครับ ตอนนี้มีการปรับปรุงเส้นทาง น่าจะเป็นสี่เลนในอนาคตนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เดินทางน่าจะง่ายขึ้นในอนาคตนะครับ เพราะว่าตอนนี้มีการปรับเส้นทางแล้ว ดูกันต่อไปครับใกล้ความจริงแล้วครับ จังหวัดบึงกาฬ นี่ครับ เส้นทางนี้ 212 นะครับ ก็ยังวิ่งเลียบแม่น้ำโขงนะครับ ใกล้ความจริงแล้วครับเพื่อนๆ ในความคิดของผมนะครับ ผมคิดว่า Google Map เขาโชว์อีก 6 นาทีถึงนะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าถึงตรงไหนนะครับ แต่ในความรู้สึกผม ผมรู้สึกว่าเออนี่น่าจะเริ่มเข้าเขตของจังหวัดบึงกาฬนะครับ นี่ครั้งแรกในชีวิตที่เห็นบึงกาฬด้วยตัวเองเลยนะครับ เนี่ย ตื่นเต้นเหมือนกันครับ เพราะว่าเป็นจังหวัดที่ไม่เคยมาเลยครับ สำหรับ EP นี้นะครับก็ เราก็ขับรถนะครับ เลยออกจากตัวบึงกาฬมาแล้วนะครับ เพราะว่าจริงๆทริปนี้ปลายทางเราอยู่ที่จังหวัดนครพนมนะครับ ก็หวังว่าเส้นทางตลอดเส้นทางนะครับ ที่เราขับพาเพื่อนๆนะครับ เลาะริมแม่น้ำโขงนะครับ จากตัวจังหวัดหนองคายมาจังหวัดบึงกาฬนะครับ อาจจะถนนเส้นนี้นะครับ อาจจะวิวไม่สวยงามมากนะครับ หรืออาจจะบางช่วงไม่ได้มีจุดชมวิวให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ แต่ว่าเส้นทางนี้ก็ทำเพื่อเชื่อมนะครับ ตัวจังหวัด ที่เป็นจังหวัดเดิมก็คือหนองคายนะครับ และตัวบึงกาฬที่แยกออกจากจังหวัดหนองคายนะครับ ก็ถือว่า ตอบโจทย์กับเพื่อนๆนะครับ ที่ชอบการเดินทางได้นะครับ เพราะหลายๆ คนอาจจะไม่ได้เลือกเส้นทางนี้ที่จะวิ่งเชื่อมถึงกันนะครับ ผมก็เลยได้เก็บภาพของเส้นทางนี้นะครับ ที่วิ่งเชื่อมถึงกันโดยการเลาะแม่น้ำโขงนะครับ หวังว่า EP นี้และถนนเส้นนี้อาจจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆ คนสำหรับคนที่ไม่ได้เดินทางมาเที่ยวด้วยตัวเองนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้ชมบรรยากาศของเส้นทางนี้กันนะครับ สำหรับ EP นี้ต้องขอบคุณทุกคนนะครับ ที่ติดตามกันมาตลอดนะครับ สำหรับ EP หน้าจะพาไปที่ไหนนะครับ อย่าลืมชมกันนะครับ รับรองว่า ยังอยู่เส้นเลียบแม่น้ำโขงเหมือนเดิมครับ